ส่วนที่ระยองเนี่ยขยับจากชลบุรีไประยอง
นิดเดียว
อันนี้ไฟสูง
ครับ
นะคะไปทักเขาบอกน้าน้าไฟสูงมันส่องตาเปิดไฟต่ำหน่อย
อา
ตามมายิงถึงบ้านอ่ะ
โอ้โฮ
<laughs> โหดแท้
เมื่อกี้ทักบอกพี่เปิดไฟเลี้ยวดีไหม
เออ
ต่อยยับเลยอันนี้พี่เปิดไฟสูงทำไม
ตามมายิงถึงบ้าน
โอ้โฮตายแล้ว
แล้วคนที่โดนกระสุนน่ะจนตายอ่ะไม่ใช่คนที่ไปทักด้วยนะแต่เป็นพ่อเขา
ครับ โอ้ย
โอ้กลายเป็นเรื่องใหญ่เลย
นี่อยู่ยากจัง
คุณสันติค่ะอายุหกสิบสามปีที่ถูกยิงหน้าบ้านตัวเองนะคะเสียชีวิตในพื้นที่ปลวกแดงจังหวัดระยอง
ผู้ถูกยิงอายุหกสิบสาม
ก็เจ้าหน้าที่พยายามจะ ซี พี อาร์ ยื้อชีวิตแต่ว่าไม่สำเร็จนะคะทีนี้ลูกชายอายุสี่สิบสามชื่อว่านายเทวริศเขาก็บอกที่มาที่ไปอย่างนี้ค่ะบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์กำลังจะกลับเข้าบ้านแล้วทีนี้ระหว่างทางเนี่ยมันสวนกับกระบะคันหนึ่งตรงที่มืดนะคะปรากฏว่ากระบะคันนั้นน่ะเขาเปิดไฟหน้าแบบลักษณะเป็นไฟสูงมันก็ส่องมาแยงตาเขาเขาก็เลยตะโกนบอกตอนจังหวะสวนกันไงบอกน้านะไฟรถสองตาเปิดไฟต่ำหน่อย
ครับ อืม
ปรากฏว่าเถียงกันยาวเลยแต่ก็เลิกราแยกกันไปนะคะจากถนนตัว
ครับ คิดว่าจะจบใช่ไหม
อืมคิดว่าแค่นี้พอละคุณเทวริศก็คือขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านมาในได้ฝั่งผู้ก่อเหตุตามมาถึงบ้านแล้วก็เอาปืนมายิงนะคะ
โอ้โฮ
ฝั่งนั้นน่ะมากันสามคน
ครับ
สามคนตำรวจตามตัวเจอแล้วหนึ่งในนั้นที่เป็นมือยิงชื่อว่านายพมรอายุสี่สิบสี่ปีเขาอ้างอย่างนี้คุณเบนซ์เขาบอกว่าอาวุธปืนเนี่ยพกไปเพื่อป้องกันตัวแต่ปืนมันลั่น
อืม
ก็เลยไปถูกคุณสันติพ่อของเทวริศจนเสียชีวิตนะคะสามคนนี้โดนจับหมดแล้วค่ะข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาและก็ความผิดเกี่ยวกับพรบอาวุธปืนแต่ทีนี้ ไอ้เรื่องราวนี้มันเกิดตอนสามทุ่มคืนที่ผ่านมาสามกรกฎาคมใช่ไหมคะเมื่อเช้านี้สี่กรกฎาคมตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้ามาเก็บหลักฐานในจุดเกิดเหตุแล้วได้ข้อมูลเพิ่ม
ครับ
จากนายธีรศักดิ์ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเขาบอกอย่างนี้ว่าตอนที่เทวริศซึ่งไปตะโกนบอกน้านะไฟรถมันสูง
อืม
ใช่ไหมขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาถึงบ้านก็คือมานั่งคุยอยู่กับธีรศักดิ์เนี่ยแหละระหว่างที่นั่งคุยกันอยู่ตรงหน้าบ้านเขาเห็นกลุ่มผู้ชายสามคนขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคัน คันที่ขี่มาคนเดียวเนี่ยจอดคุมเชิงอยู่ตรงริมถนนส่วนคันที่ซ้อนกันมาสองคนเนี่ยมาจอดริมทางใกล้ๆบ้านเลยแล้วก็มีหนึ่งในสองคนร้ายถือปืนโดยมีผ้าคลุมเอาไว้ด้วยนะคะคลุมมือเนี่ยเดินเข้ามาหาเทวริศถามเทวริศว่า ทำไมขับรถเปิดไฟสูงส่องหน้าเนี่ยมันเป็นมีปัญหาอะไรกับญาติกูปะ
ครับ
คือเหมือนกับคนที่มาไม่ใช่คนขับกระบะด้วยนะ
เอ่อออกตัวให้อะ
แต่เป็น อ่า
อามาออกตัวให้
แต่ถึงขั้นขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาหาถึงบ้านแล้วถือปืนมาด้วยเทวริศก็ตอบไปแล้วว่าไม่มีคือเรื่องมันจบไปแล้วอะค่ะแต่คนร้ายเนี่ย
ครับ
พุ่งตรงเข้ามาทำร้ายเทวริศ ธีรศักดิ์บอกผมอยู่ตรงนั้นก็จริงแต่บอกตรงๆว่าผมไม่กล้าช่วยเพราะเห็นแล้วว่าเขาถือปืนมาด้วยแต่พ่อ
อืม ครับ
ของเทวฤทธิ์ก็คือคุณสันติอะค่ะได้ยินเสียงแล้วเดินออกมาจากบ้านก็คือต้องมาห้ามมาเห็นคนลุมลูกชายอยู่นะคะก็เลยถูกนายภมรใช้ปืนที่เอามานั่นแหละจ่อยิงหนึ่งนัด
โอ้โห
ไม่ใช่ปืนลั่นธีรศักดิ์บอกไม่ใช่ปืนลั่นเขาถือ
มีพยานเห็น
ถือปืนแล้วเอาผ้าคลุมมา
ครับ
อ่า
ดูเจตนาคือถ้าถือปืนแล้วผ้าคลุมเนี่ยเจตนาจะเอามาใช้งาน
ค่ะ ตำรวจถึงได้ตั้งข้อหาเนี่ยร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ครับมีพยานก็ให้การไว้แบบนี้ด้วยนะครับ